ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ต่อไปนะคะข้อ 16 ข้อนี้โจทย์ยาวทีเดียวแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด โจทย์ถามว่าชายคนหนึ่งมีลักษณะนิ้วเกิน แต่งงานกับหญิงที่มีลักษณะนิ้วปกติ มีบุตรชายหนึ่งคนที่มีจำนวนนิ้วปกติ และบุตรสาวหนึ่งคนที่มีจำนวนนิ้วเกิน บุตรชายแต่งงานกับหญิงที่มีจำนวนนิ้วปกติ และมีบุตรชายสองคน ที่มีจำนวนนิ้วปกติ ข้อใดคือเพดดิกรีของครอบครัวนี้ อย่างแรกที่น้องต้องรู้คือเพดดิกรีเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง เพดดิกรีของครอบครัวเนี่ยก็เปรียบได้กับแผนผังที่แสดงลักษณะ ความผิดปกติหรือความปกติของคนในครอบครัว โดยสิ่งที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ในเพดดิกรีเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์สำคัญสำคัญได้แก่ สี่เหลี่ยมแบบนี้หมายถึง เพศชายที่ปกติ แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแรเงา ดำทึบแบบนี้ ก็จะเป็น เพศชายที่เป็นโรค ถ้าเป็นวงกลมก็จะเป็นเพศหญิงปกติ ถ้าเป็นวงกลมแล้วแรงเงา แบบนี้ ก็จะเป็น เพศหญิงที่เป็นโรค ทีนี้ แต่ถ้ามีลักษณะแบบนี้ หรือแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก เพศหญิง ที่เป็นพาหะ อันจะเป็นเพศ ชายที่เป็นพาหะ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือเรื่องการแต่งงาน การแต่งงานของชายและหญิงเนี่ยจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ หมายถึงแต่งงานกัน แบบนี้ จะหมายถึง การมีลูก อันส่วนนี้ก็คือเป็นพ่อแม่ใช่ไหมเหมือนกับเป็นคู่แต่งงาน ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของ ลูกอะ จะมีลูกกี่คนก็ใส่ไปจะเป็นลูกหญิง ลูกชาย ลูกหญิง อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปแล้วแต่ ขอโทษนะคะ แต่งงานไม่ใช่แต่งงาน ทีนี้เมื่อน้องๆรู้แบบนี้แล้วก็สามารถวาดเพดดิกรีตามที่โจทย์บอกได้ เรามาดูกัน โจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งมีลักษณะนิ้วเกิน แต่งงานกับหญิงที่นิ้วปกติ ก็มาวาด ชายนิ้วเกิน คือชายเป็นโรคถูกไหม ต้องแรงเงา แต่งงานเชื่อม กับหญิงปกติไม่ต้องแรงเงา มีบุตรชายหนึ่งคนที่มีจำนวนนิ้วปกติ และบุตรสาวหนึ่งคนที่ลักษณะนิ้วเกิน แสดงว่าผู้ชายปกติแต่ผู้หญิงเป็นโรค อันนี้คือลูก ลูกผู้หญิง เป็นโรคระบายนิ้วเกิน ลูกผู้ชายปกติไม่เป็นโรค ต่อมาเขาบอกว่าบุตรชายแต่งงานกับหญิงที่มีจำนวนนิ้วปกติ บุตรชายคนนี้แต่งงานกับผู้หญิงที่นิ้วปกติ และมีบุตรชายสองคนที่มีจำนวนนิ้วปกติ คู่นี้ได้บุตรชายสองคนที่มีนิ้วปกติ เป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ ต้องไหม เราก็มาเช็คดูในช้อย นี่แหละคือเพดดิกรี ของครอบครัวนี้ ทีนี้นะคะ ก็มาดูช้อยกันว่ามันตรงกับช้อยไหน ข้อนี้ใช่หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ผิดไป ข้อนี้ใช่หรือเปล่า เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะ ก็ผิดไป ต่อมา ใช้ข้อที่3ดูสิ แบบนี้ใช่ไหม ถูก แสดงว่าข้อนี้ใช่ ข้อนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ผิด ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คืออันนี้นะคะ รุ่นพ่อผู้ชายเป็นโรค รุ่นลูกผู้หญิงเป็นโรค ลูกชายคนนี้แต่งงานกับผู้หญิงปกติได้ลูกที่ปกติ ลูกที่ปกติ ตามแบบที่พี่เขียนมาเพียงแต่ว่ามันกลับข้างเท่านั้นเองนะคะ สรุปข้อนี้ก็ได้คำตอบคือข้อ3ค่ะ ต่อมาข้อ 17 นะคะ คำถามคือสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นพาหะของทาลัสซีเมียที่เหมือนกันโอกาสที่ลูกคนแรกจะเป็นทาลัสซีเมียมีเท่าไหร่ ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้ก็คือจีโนไทป์ของสามีภรรยาคู่นี้ซึ่งเขาบอกมาให้แล้วว่าเป็นพาหะของโรคอะไรคือโรคทาลัสซีเมีย น้องก็ต้องรู้ว่า ทาลัสซีเมียเนี่ย มันเป็นโรค ที่เกิดจาก ยีนด้อย บน ออโตโซม ออโตโซมเนี่ย ก็คือหมายถึง โครโมโซมร่างกาย น้องๆลองคิดภาพว่า ในร่างกายคนเราเนี่ยมันมีโครโมโซมอยู่46แท่ง ถูกปะหรือ23หรือ23คู่23คู่ ทีเนี้ย โครโมโซมอ่ะมันก็เลยแบ่งเป็น โครโมโซมที่เกี่ยวกับร่างกาย22คู่ และโครโมโซมเพศ อีก1คู่ รวมกันเป็น23คู่ถูกไหม ทีเนี้ยทั้งโครโมโซมเพศและโครโมโซมร่างกายมันย่อมมียีนในนั้นอยู่ใช่ปะ แต่ทาลัสซีเมียเนี่ยมันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับโครโมโซมร่างกายไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศ มันจะมีโรคบางโรคที่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศเนี่ยแต่เดี๋ยวพี่จะกล่าวขึ้นในทีหลังหรือข้อต่อไปนะคะ ทีนี้ น้องก็ต้องมาดูว่า จีโนไทป์ ของสามี ภรรยาคู่นั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงอย่างอื่นก็ต้องรู้ว่าจีโนไทป์มันหมายถึง